สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาขายรถบังคับนะครับ รุ่นอันนี้เป็นรุ่นนะครับ Lamborghini Veneno นะครับ เป็นสเกลหนึ่งต่อสิบสี่นะครับนี่ตามนี้เลยนะครับหนึ่งต่อสิบสี่ นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ อันนี้จะขายคันละนะครับ หกร้อยเก้าสิบบาทนะครับ รวมส่งครับ ส่งฟรีนะครับ หกร้อยเก้าสิบบาท ซึ่ง รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่สวยที่สุดในตระกูล Lamborghini นะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นรอบๆคันนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านบนนะครับ อ่า ด้านหน้านะครับ อาจจะให้ดูด้านในด้วยนะครับเปิดขึ้นมา ด้านใน มีเบาะคนนั่งนะครับ เปิดประตูได้ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ อ่าอันนี้ก็ เปิดกระโปรงหลังได้ด้วยนะครับอ่านี่จะโชว์ห้องเครื่องนะครับ อ่าแล้ว ซึ่งจะเป็นการชาร์จแบต นะครับ จะมีแบตเตอรี่ให้ด้วยนะครับ แล้วก็มี สายชาร์จ มีสายชาร์จให้โดยที่คุณไม่ต้องไปซื้อถ่านเปลี่ยนเปลี่ยนเลยนะครับคือสามารถเล่นได้ตลอด และนี่ก็คือรีโมทบังคับนะครับ เดินหน้า เดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับและปุ่มนี้ก็ปุ่มเปิดประตูนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองให้ดูกันเลย ปึ๊บหน้าเปิดแล้วนะครับสวิตช์เปิดแล้ว เราจะลองเปิดประตูกันก่อน ครับ ปึ๊บนี่ ปึ๊บเป็นไงครับ เปิดประตู นี่แล้วตอนกดเปิดนะครับจะมีไฟด้านในด้วยนะครับเห็นไหม มีไฟด้านในด้วย อ่าปล่อยปุ๊บก็จะเปิดทิ้งไว้อย่างเงี้ยครับ นี่กระโปรงหลัง นะครับ โอเคแล้วนี่ก็เดินหน้า นะครับจะมีไฟหน้าด้วย นะครับมีไฟหน้าด้วย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอ่า อ่า เดี๋ยวเราจะลองมาลองวิ่งกันดูนะครับ นะ กีตาร์มาบัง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 นี้ลูก เดี๋ยววิ่งไปทางโน้นนะ โอ้แรงแรงมากครับแรง หมุนดิฟได้ด้วยนะ อ่า แล้วก็จะปิดประตูนะครับ ปื๊ดแน่ โอเคนะครับก็อันนี้นะครับก็ราคานะครับ หกร้อยเก้าสิบบาทนะครับส่งฟรีนะครับทั่วประเทศไทยนะครับสเกลหนึ่งต่อสิบสี่นะครับ กล่องตามนี้นะครับ ถ้าสนใจนะครับก็ สามารถ กดที่ใต้คอมเมนต์นะครับจะมีลิงก์ในการติดต่อนะครับ โอเคนะครับก็ราคาหกร้อยเก้าสิบบาทนะครับรวมส่งนะครับ โอเคนะครับก็ไปก่อนนะครับอ่ะแล้วก็เราก็ ต่อไปเราก็จะมี ของเล่นอย่างอื่นมานะครับ เดี๋ยวเราจะมานำเสนอในคลิปถัดไปนะครับ โอเคนะครับไปแล้วนะครับ
เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร อย่าลืมกดปุ่มติดตามและปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะครับ